สอนใช้งาน YouCut อี พี หนึ่ง สำหรับ อี พี หนึ่ง นี้ เราจะไปทำความรู้จักโปรเจกต์กันก่อน โปรเจกต์ก็คือโครงการหรือสิ่งที่ต้องทำ หรือการตัดต่อวิดีโอหนึ่งเรื่อง เข้ามาแล้วก็แตะบวก โปรเจกต์ที่ทำไว้จะอยู่ในฉบับร่าง เป็นการตัดต่อวิดีโอที่เคยทำเอาไว้ สามารถที่จะลบ แก้ไขเปลี่ยนชื่อ หรือเปิดขึ้นมาเพื่อทำการตัดต่อวิดีโออีกครั้งหนึ่งหรือแก้ไข ส่วนโปรเจกต์ใหม่จะเป็นการเริ่มต้นทำวิดีโอใหม่ ตัดต่อใหม่ กรณีที่เราต้องการทำเรื่องใหม่เราก็เลือกตัวนี้ จากนั้นเราก็มาเลือกวิดีโอที่เราต้องการ หรืออาจจะผสมกับภาพ ก็แล้วแต่การออกแบบวิดีโอของเรา เลือกเสร็จแล้วก็มาเริ่มต้นทำการตัดต่อวิดีโอ และเมื่อทำเสร็จแล้ว เราก็ออก ซึ่งแอปนี้ก็จะเก็บเอาไว้ในฉบับร่าง เราสามารถที่จะเปิดแก้ไขโปรเจกต์เหล่านี้ได้